สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นันมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นันเอาความรู้ดีๆมาฝากหน้าเพจหน้า YouTube นะคะ วันนี้พี่นันเอาความรู้เรื่องการแต่งห้องนอน การจัดห้องนอนมาฝากนะคะ มาในหัวข้อ จัดห้องนอนยังไงให้เรานอนหลับ พักผ่อน ได้ลึกนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพดีอายุยืนยาวแล้วก็หน้าอ่อนด้วยนะคะ จะบอกว่า มันจะเป็นศาสตร์และเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะที่ คุณหมอ อันนี้พี่นันไม่ได้ยกมาพูดนะ อันนี้เป็นศาสตร์หนึ่งที่พี่นันเอามาจากความรู้ไปศึกษามาพอสมควรนะคะ เป็นการศึกษามาพอสมควรถึงได้มาออกคลิปนี้นะคะ จากการที่ติดตามคุณหมอมาว่าการที่เราจัดห้องนอนทำยังไงให้นอนแล้วหลับสบายหลับลึก การหลับสบายและหลับลึกเนี่ยจะมีผลต่อสุขภาพของเรานะคะ <coughs> มีผลต่อสุขภาพของเราก็คือว่า ชีวิตคนเราอะส่วนมาก8ชั่วโมงนะคะ 8 ชั่วโมงที่เราใช้ชีวิตอยู่ในห้องนอนนะคะ 7-8 ชั่วโมงยอมรับว่าเป็นเวลาที่ยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นไหมที่จะต้องให้ความสำคัญในการที่จะหลับนอนพักผ่อนนะคะ พี่นันว่าจำเป็นอย่างยิ่งเลย ถ้าสมมติว่าเรานอนไม่หลับตื่นเช้ามาอารมณ์เราไม่ดีละ สุขภาพจิตไม่ดีละนะคะ มีผลในเรื่องของการงาน การเงินทุกอย่างจะมาในเรื่องของสุขภาพมาหมดเลยนะคะ พี่นันก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะออกมาพูดด้วยว่า เราจะทำยังไง เราจะจัดห้องนอนยังไง ให้เรานอนแล้ว หลับลึก หลับสนิท พักผ่อนได้แบบ อิ่มเต็มนะคะ เพื่อว่าการที่เรามีสุขภาพที่ดี เราพักผ่อนมากพอ เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงสดชื่น แล้วก็มีตื่นเช้ามามีพลังงานที่ดี เพื่อจะออกมา ทำงานทำมาประกอบสมาชีพใช่ไหมคะ พี่นันก็เลยเอาออกมาบอกแบ่งมาแบ่งปันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือว่า อย่างห้องนอนเราอ่ะควรจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้าง อบอุ่น แล้วก็ไปถึงค่อนข้างเย็นนะคะ ไปถึงค่อนข้างเย็นหมายถึงว่าถ้าติด air condition ได้ก็ควรจะติดนะคะ เพราะว่าการที่เราหลับนอนพักผ่อนแล้วเรารู้สึกเย็นสบายมีความสุข อยู่ในซุกอยู่ในผ้าห่มอันนุ่มๆนะคะ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นอ่ะ มันจะดีกว่าห้องนอนที่นอนเราร้อนนะคะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าจะทำให้เราหลับลึกนะคะ จะทำให้เราหลับลึก อุณหภูมิก็ควรจะต้องต่ำลงมานะคะ ในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องอุณหภูมิ อันที่สองก็คือความสะอาดของห้องนอนนะคะ ความสะอาดของห้องนอน นอกจากความสะอาดความเป็นระเบียบแล้ว มันก็ยังมีเรื่องของผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องมี จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี เพราะว่า ลองคิดว่าถ้าเรานอนโดยที่ไม่มีผ้าม่านคงไม่ใช่ค่ะ แล้วผ้าม่านแบบไหนที่จะทำให้รู้สึกนอนแล้วหลับลึกหลับสบาย แนะนำเลยว่าควรจะเป็น blackout 90 หรือไม่ก็ blackout 100 อันนี้จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าหนึ่งช่วย save แอร์นะคะ save แอร์แล้วก็คนข้างนอกก็มองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่า การที่ไม่มีแสงเข้ามาในลอดเข้ามาในห้องนอนนะคะ การที่ไม่มีแสงเข้ามาในห้องนอน แล้วก็ ไม่มีสิ่งรบกวนเข้ามาในห้องนอน จะทำให้เราหลับลึกแล้วก็มีความสุขในการหลับได้ยาวนะคะ อันที่สามนะคะ ถ้าบ้านไหนมีความเขาเรียกว่ามีปัจจัยเพียงพอนะคะ นอกจาก air condition ที่เราจะติดเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเพิ่มเครื่องฟอกอากาศได้ ก็จะถือว่าทำให้สุขภาพเราดียิ่งขึ้นนะคะ พี่นันไม่ได้ขายเครื่องฟอกอากาศนะคะ แต่อันนี้เป็นความรู้ที่ได้มาจาก คุณหมอนะ อันนี้ยืนยันได้ว่าได้มาจากคุณหมอ เราไม่ได้ว่าเรามาจะมาอะไรนะ เพียงแต่ว่า ชีวิตคนเราอะ8 ชั่วโมงที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องนอนที่ค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นการที่เรานอนพักผ่อนแบบอิ่มและเพียงพอมากเนี่ย จะทำให้สุขภาพเราการช่วงพักฟื้นพักร่างกายของเราเนี่ย จะ เขาเรียกว่ามีความสุขแล้วก็นอนหลับลึก แล้วมีเครื่องฟอกอากาศด้วยกรองสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในห้องของเราใช่ไหมคะ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลในการหลับนอนจะดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ถ้าบ้านไหน ถ้ามีความพร้อมนะคะ ถ้ามีความพร้อม สามารถที่จะติดเครื่องฟอก เขาเรียกว่าเครื่องโอโซนนะคะ นอกจากฟอกอากาศแล้วยังมีโอโซนเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้จะให้ออกซิเจนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการหลับเนี่ยนอกจากมีความพักผ่อนเพียงพอแล้วเนี่ย ถ้าเพิ่มโอโซนเข้ามาด้วยเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ไม่มี choice สองหลังสอง choice หลังไม่เป็นไร เราก็โอเคมี air condition มีผ้าม่านที่กัน UV มีความสะอาด มีความน่านอน มีความอบอุ่นในห้องนอน และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในห้องนอนน่ะ ไม่ควรจะมีเสียงรบกวนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ บางบ้านอาจจะมีทีวีนะคะ บางบ้านอาจจะมีทีวี แต่เดี๋ยวนี้ส่วนมากคนก็ไม่ค่อยใช้ทีวีกันแล้วนะคะ มือถือเครื่องเดียวก็จบทุกเรื่องได้นะคะ เพราะฉะนั้นห้องนอนควรจะเป็นห้องที่ส่วนตัวที่สุดนะคะ เป็นห้องที่ควรจะพักผ่อนเข้ามาแล้วก็ หลับนอนมีความสุข ก็คือ อันเนี้ยจะทำให้การหลับของเราอะลึกแล้วก็ ตื่นเช้ามาเราจะสดชื่นทำให้มีพลังงานที่ดีนะคะสามารถทำงานแล้วก็สุขภาพเราดีด้วยอายุยืนแล้วก็หน้าตาก็อ่อนวัยด้วยนะคะ อันนี้ความรู้ที่พี่นันนำมาพูดเนี่ยไม่ได้ยกเมฆนะคะ อันนี้ไปหาความรู้มาย่อยให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อว่าพี่นันเองพี่นันก็เป็นคนรักสุขภาพเนาะเพราะเป็นคนมีอายุแล้วเพราะฉะนั้นอันไหนที่พี่นันว่าดีพี่นันก็จะเอามาแชร์มาบอกนะคะ อันนี้ความรู้อันนี้มาจากคุณหมอนะคะ ว่าทำไมเราต้องมี ตัวนี้เข้ามาช่วย พี่นันก็มองว่าสำคัญที่สุดในร่างกายเราก็คือสุขภาพ สุขภาพดีจะมีชัยไปกว่าครึ่งทุกอย่างสุขภาพดีเราจะสามารถหาเงินได้อีกมากมายนะคะ มีหาเงินได้อีกมากมายเพราะฉะนั้น การให้ความสุขในชีวิตของเราเราเหนื่อยมาแล้วจากการทำงานข้างนอกบ้านกลับมาถึงบ้านเราก็ควรจะต้อง ดูแลร่างกายของเราเหมือนกันเหมือนให้เขาแบบเป็นการขอบคุณร่างกายเป็นการดูแลตัวเองดูแลขอบคุณร่างกายตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้พี่นันเอาคลิปสั้นๆมาฝากแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะทยอยลงคลิปดีๆแบบนี้อยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะนะคะ ยังไงก็ให้กดติดตามนะคะทั้ง YouTube ทั้งเพจของพี่นันที่ขึ้นตามนี้นะคะพี่นันจะทำความรู้ดีๆมาฝากอย่างนี้ บ่อยๆนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ